สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มิครับทุกวันนี้นอกใจภรรยาเบนซ์เองก็เต็มใจ มิค บรมวุฒิรับทุกวันนี้ยอมนอกใจภรรยา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและมีพี่ๆแฟนคลับติดตามกันเป็นจำนวนมาก มิค บรมวุฒิกับเบนซ์พรชิตาและผู้สืบทอดสกุล3คนน้องปริมน้องปรางและน้องเปรมโดยเราจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเขาผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้งล่าสุดพ่อมิคโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับบุตรทั้ง3คนพร้อมข้อความว่าคนแรกที่นอกใจภรรยาก็คือคนนี้เลยครับพี่ปริมบุตรสาวคนโตของพ่อคนนี้พ่อรักหนูนะวันเกิดปีนี้แค่นั่งกอดลูกๆพ่อก็มีความสุขมากแล้ว คนที่สองที่นอกใจภรรยาครับคือคนนี้เลยพี่ปรางบุตรสาวคนกลางคนแสบขี้อ้อนของพ่อคนนี้พ่อรักหนูนะวันเกิดแค่พ่อได้อยู่ได้กอดพ่อก็มีความสุขมากๆแล้วและมาถึงคนที่3ที่นอกใจภรรยาก็คนนี้เลยครับน้องเปรมบุตรชายคนเล็กของพ่อคนนี้พ่อรักเปรมนะบุตรคือความสุขของพ่อนะบอกเลยค่ะว่าน่ารักทั้งครอบครัวจริงๆแสดงความรักต่อกันอย่างอบอุ่นไม่แปลกใจเลยทำไมมีพี่ๆแฟนคลับติดตามและหลงรักมากมายขนาดนี้ อย่างไรก็ตาม นอกใจภรรยาที่ว่านี้คือการนอกใจภรรยาไปรักลูกนั่นเองไม่ใช่นอกใจไปหาสาวอื่นแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดังกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ